จังหวะสอนจริงที่เหยียบอลไว้ได้ครับชูราเวลัยยังช่วยกันไว้ได้ดีครับอัศมชันให้มาครองลูกนี้พิดยุทธพิดยุทธครับโชว์เลยครับเข้ากลางอีกครั้งหนึ่งออกมาทางฝั่งซ้ายครับสปีดมาแล้วครับวิ่งควบมาหนึ่งต่อหนึ่งครับผู้ช่วยตูแล้วก็เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับทางด้านอัศมชันนี้ครับนัดใช้สปีดความเร็วครับ วิ่งแซงกองหลังของทางดูครับโอ้โหจังหวะขึ้นเกมของทางอัศสำชา์แล้วดูโอหอยู่ในแดนตัวเองยังไงก็ไม่ล้ำครับแล้วมาเลยครับทางนัทวัต์ครับแปรด้วยซ้ายสวนตัวทางทีทัศเรียบร้อยครับสองประตูต่อสูนครับอัศสำชาดนำครับโอ้ดูครับจังหวะแทงนัลุช่องครับของแทนครับโอ้ตัวสำรองแทงให้ตัวสำรองครับ สองสูงเงี้ยนัทวัฒน์นี่ก็เลือดเย็นครับดูครบบยิงสวนเลยครับ